J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song.
Hi everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าของ teacher จ๋านะคะ ค่ะ สถานการณ์แบบนี้นะคะทำให้เราต้องเจอกันในช่องทางออนไลน์เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ยังไง teacher จ๋าก็เป็นห่วงสุขภาพของนักเรียน ขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เวลาออกไปไหนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือบ่อยๆ และพกเจลด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังสามารถเจอกันในช่องทางนี้ และค่ะเด็กๆคะวันนี้เชอจ๋าก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ แต่เอ๊เด็กๆคะมีหนังสือแบบฝึกหัดอุปกรณ์การเขียนหรือยังนะแต่เชอจ๋าเชื่อว่านักเรียนยังไม่ได้เตรียมใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเชอจ๋าจะให้เวลานักเรียนได้ไปเตรียมนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดแล้วก็อุปกรณ์การเขียนค่ะ ค่ะ นักเรียนคะพร้อมที่จะไปหยิบแล้วยัง ถ้าพร้อมแล้ว teacher จ๋าให้เวลานะคะ แต่เอ๊รีบๆหน่อยนะ ไปค่ะ
J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity.
พร้อมกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ไม่รอช้าค่ะ เปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบสอง ค่ะ อ่า เปิดแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะเอ๊ะเด็กๆคะ พอรู้ไหมว่าหน้าเนี้ยน่าจะเป็นการสอนในเรื่องของอะไร ให้เวลาคิด ติ๊กตอก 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 อ่ะ หมดเวลาค่ะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นการสอนในเรื่องของงานบ้าน คำว่างานบ้านภาษาอังกฤษก็คือ housework housework คืองานบ้าน หรือเรียกอีกคำหนึ่งก็คือ chores chores งานบ้าน เชื่อเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนนะคะ คงช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเวลาว่างใช่ไหมล่ะ แต่งานบ้านของเรามีอะไรบ้าง ดังนั้นในหนังสือหน้านี้นะคะ จะยกตัวอย่างมาให้หกตัวอย่างเท่านั้นเองนะคะ ให้นักเรียนดูตามเชื่อเลยนะ ถ้านะคะ กลัวจำไม่ได้ อนุญาตให้เขียนคำอ่านตามได้นะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งกันเลยของนักเรียน อันนี้ค่ะ คือการซักผ้า แต่ไม่ได้ซักด้วยมือนะ แต่เป็นการนำผ้าไปซักด้วยเครื่องนะคะ ซักผ้านั่นเอง คำนี้เราจะอ่านว่า do the laundry do the laundry คือการนำผ้าไปซัก โดยการซักเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ นักเรียนทำอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ ค่ะ เขียนได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สองของเรียนเลยนะคะ สำหรับข้อที่สองคำนี้คืออะไรคะ เชื่อว่าเวลาที่แม่นะคะทำกับข้าวอยู่ในครัว แล้วนักเรียนเนี่ยจะมีส่วนช่วยแม่ได้ยังไง ก็คืออันนี้เลย set the table set the table คือการเตรียมจานชามพร้อมที่จะรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ set the table คือการจัดเตรียมนะคะ จานชามนั่นเองค่ะ เขียนเสร็จยังคะ อ่าโอเคนะ ต่อไปเลยนะคะ ภาพที่สามของนักเรียนคืออะไร เด็กๆคะ เวลาเข้านอน ตื่นนอน อย่าลืมนะคะ ที่จะเก็บที่นอนด้วยตัวเอง เพราะว่าเวลาเราตื่นแล้วเนี่ย เราควรเก็บที่นอนก่อนลุกออกจากที่นอน ก่อนที่จะนักเรียนไปอาบน้ำนะคะ ดังนั้นข้อนี้เลยง่ายๆค่ะ make the bed make the bed คือการเก็บที่นอนนั่นเองค่ะ อีกรอบนะคะ Make the bed Make the bed ก็คือการเก็บที่นอนค่ะ อย่าลืมเก็บที่นอนด้วยนะคะ สำหรับภาพที่สี่ของนักเรียนเป็นอะไรกันนะ อ่ะภาพนี้เลยนะคะ เวลาที่เราอยู่บ้านหรือนะคะเห็นว่ามีฝุ่นเนี่ยเกาะตามนะคะอ่าเฟอร์นิเจอร์หรือเกาะตามผนังตามโทรทัศน์ของเรา เราก็สามารถที่จะเอาไม้ปัดขนไก่เนี่ยไปปัดมันได้นะคะ ก็คือ dust the furniture dust the furniture นะคะคำนี้คือการปัดฝุ่นนั่นเองค่ะ Dust the furniture ต่อไปนะคะ ภาพที่ห้าค่ะ คำนี้นะคะ เมื่อนักเรียนกวาดบ้าน อย่าลืมถูบ้านกันด้วยนะคะคำนี้ mop the floor mop the floors คำว่า mop the floor คือการถูบ้านนะคะ อ่า มีใครเคยถูบ้านช่วยพ่อกับแม่บ้างหรือเปล่าคะ หลายๆคนแอบยกมือใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่ข้อแรกเลยใช่ไหม ใช่อยู่แล้วค่ะ เพราะเด็กๆโรงเรียนจันทศิริเนี่ยนะคะ น่ารักสามารถช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านด้วยค่ะ และสุดท้ายอะไรนะ ภาพนี้เลยค่ะ เป็นไงคะ เสาร์อาทิตย์ กิจกรรมของครอบครัวที่ทำร่วมกัน นักเรียนทำอะไรกันบ้าง บางคนก็บอกว่าพาไปช้อปปิ้ง เที่ยวห้างนะคะ แต่อันนี้เลยค่ะ เป็นงานบ้านที่สามารถทำช่วยกันและมีความสุขนะคะ ก็คือ wash the car wash the car คือการล้างรถนั่นเองค่ะ มีเด็กคนไหนช่วยพ่อล้างรถในวันเสาร์และอาทิตย์ไหมคะ อ่า ยกมือกันเต็มเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามาทบทวนคำอ่านกันอีกหนึ่งรอบ แต่อย่าลืมนะคะ ใครจดไม่ทัน เราสามารถพูดก่อน พูดตามก่อน แล้วก็จดตามได้นะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาทบทวนคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ โอเคนะคะ เราจะทบทวนครั้งละคำละสองครั้งนะ ถ้าพร้อมแล้ว คำนี้เลยค่ะ Do the laundry Do the laundry Set the table Set the table Make the bed. Make the bed. Dust the furniture. Dust the furniture. Mop the floor. Mop the floor. Wash the car. Wash the car. เป็นไงคะ งานบ้านตามหนังสือของเรานะคะ งานที่จริงเนี่ยมันมีมากกว่า หก อย่างนี้อีกนะคะ แต่ตอนนี้เจ้าจ๋าก็จะนะคะอธิบายตาม หก ภาพนี้ก่อน ดังนั้นนักเรียนคะ อย่าลืมนะคะที่จะเขียนคำอ่านแล้วทบทวนคำที่เจ้าจ๋าสอนไปด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของการทำ Workbook หรือแบบฝึกหัดค่ะ เปิดหน้า สี่สิบ ได้เลยค่ะ เปิดยังคะ ถ้าเปิดแล้วนะคะ ในหน้า สี่สิบ ของเราจะเป็นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตารางของการทำงานบ้านนะคะ ของใครบ้างเรามาดูกัน ด้านบนนะคะ เขาบอกว่า Kate Chore this week สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์งานบ้านของเคท สิ่งที่จะต้องทำมีอะไรบ้าง ตั้งแต่ Sunday วันอาทิตย์จนถึง Saturday วันเสาร์นะคะ ส่วนตารางด้านล่างค่ะ เปรียบเทียบกับของ Scott's Chores this week และนะคะ เป็นงานบ้านของสกอตในสัปดาห์นี้ค่ะ ดังนั้นตารางนี้เป็นตารางงานบ้านของคนแรกเคส คนที่สองก็คือสกอต ซึ่งนะคะงานบ้านที่เขากำหนดมาให้นักเรียนดู งานบ้านที่เขากำหนดมาให้อันดับแรกค่ะ do the laundry ก็คืออะไรคะ teacher จ๋าสอนไปแล้ว การเอาผ้าไปซักนั่นเองค่ะ สอง set the table การจัดเตรียมนะคะ จาน ช้อน ชามนะคะ ก่อนทานข้าว Make the bed ก็คือการเก็บที่นอน Dust the furniture การปัดฝุ่น Mop the floor ถูบ้าน และสุดท้าย Wash the car ล้างรถ ดังนั้นนะคะทั้งของเคทและของสกอตเนี่ยเขาก็แตกต่างกันที่เขาจะต้องทำงานบ้าน ดังนั้นในหน้านี้เขาถามว่าให้นักเรียนเนี่ยดูนะคะประโยคคำถามว่าเมื่อไหร่ที่เขาใช้คำว่า she she แปลว่าเขาผู้หญิง สิ่งที่นักเรียนจะต้องดูก็ต้องดูตารางบนหรือล่างคะ นักเรียนก็ต้องดูนะคะ ตารางข้างบนเนื่องด้วยเคสเป็นผู้หญิงค่ะ ส่วนเมื่อไรที่ใช้คำว่า he will he เขาผู้ชายทำใช่ไหม ดังนั้นให้เรียนมาดูตารางที่สองก็คือของสกอตนะคะ อ่ะ teacher จ๋าให้นักเรียนดูตัวอย่าง เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะคะว่าทำแบบไหน ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า will he make the bed? Will he make the bed? นั่นหมายถึงว่าอันดับแรกเราไปดูก่อนเขาถาม will he he หมายถึงเขาผู้ชายก็ต้องเป็นสกอต นักเรียนก็มาดูตารางว่าเขาถามว่าสกอตเนี่ยเขาผู้ชายเนี่ยได้เก็บที่นอนหรือไม่ เราก็ไปดูคำว่า make the bed make the bed คืออยู่ในอันดับที่สามคำตอบเขานะคะ โอ้โห สกอตเนี่ยเก็บที่นอนทุกวันเลยคำตอบเราก็บอกว่าใช่เขาทำก็คือ yes he will yes he will ความหมายคือใช่เขาเก็บที่นอนนะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะ ถ้าบอกว่าไม่ใช่ล่ะ ข้อสองก็ถามว่า will she mop the floor? She คือผู้หญิงก็คือเคทดังนั้นเคท mop the floor อยู่อันดับที่ ห้า ดังนั้น mop the floor ของเคทอือหือเป็นไงลูก เป็นไงคะเด็กๆ ไม่มีติ๊กเลยก็คือว่างเปล่า ดังนั้นคำตอบนี้ก็ต้องเป็น yes หรือ no คะคำตอบก็คือ no อยู่แล้วค่ะ แต่ no อะไรดี นักเรียนฟังพร้อมกันนะคะ No she won't. No she won't. W O N apostrophe T คำนี้อ่านว่า won't ที่แปลว่าไม่ ดังนั้นคำตอบนี้คือ no she won't ไม่ เขาไม่ได้ อะไรคะ mop the floor ถูบ้านเลยหรือถูพื้นเองนั่นเองค่ะ อ่ะนะคะ ดังนั้น teacher จ๋าจะให้เวลานักเรียนได้ทำนะคะ แบบฝึกหัดทั้ง แปด ข้อนี้ ตามตัวอย่างและตามที่ teacher จ๋าอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนคะ เปิดเรียนมาเราจะมาเฉลยหน้านี้พร้อมกัน ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำค่อยๆทำไม่เข้าใจ สามารถย้อนดูคลิปกลับไปที่ teacher จ๋าอธิบายตั้งแต่เบื้องต้นให้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ดูตามนี้ว่าถ้าเป็นผู้หญิง she ให้ดู ถ้ามีติ๊กคือเขาทำให้ตอบ yes นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำให้ตอบ no เท่านั้นเองนะ อย่าลืมทำการบ้านของ teacher นะคะ ค่ะ อย่าลืมทำการบ้านที่ teacher จ๋าให้ไว้นะคะ เปิดเรียนให้นักเรียนนำมาส่งด้วย เพราะเราจะเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ teacher จ๋าก็จะให้นักเรียนได้ทำการบ้านกัน และ teacher จ๋าก็ต้องขอตัวกันไปก่อนสำหรับวันนี้นะคะ teacher จ๋าก็ขอตัวไปก่อนนะ แต่อย่าลืมทำการบ้านเอาไว้เจอกันนะคะ ในครั้งต่อไปหรือคลิปหน้าว่า teacher จ๋าจะสอนในเรื่องของอะไรสำหรับวันนี้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย